อำเภอฮอดอมก๋อยดอยอำเภอดอยหล่อนะ สวยไหมคะ ว่างพักรอบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาแวะกินลอดช่องกันก่อนนะคะค่ะลอดช่องเรนโบว์นะคะ กินนะกินไปกินไปนะคะ นี่คือขบวนของดอยสะเก็ดนะคะ สวยไหมคะ ขนมไข่หงส์ก็มีนะคะ เรามากินไข่หงส์ของพี่แหม่มกันนะคะจากอำเภอกระยานี่นะคะ ของดีที่กระยาใช่ไหมโอเคเลยนะคะค่ะเราได้อะโวคาโดจากอำเภอกระยาด้วยนะคะ นี้เรามาเจอช็อปบ้านปั้นดินนะคะ ของพี่อนิรุธนะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหญ้าป้องด้วยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ก็จะมีรถจาก บุคชาติของสันกำแพงนะคะ สวยงามนะคะเป็นร้านค้าของอำเภอกระยา อันนี้ของอำเภอสารพีนะคะ
วันนี้ได้ของขวัญ
ค่ะของตกแต่งใบนี้นะคะ จากขวดโซดาที่เขาเอามาทำเป็น สายไฟเข้าไปในนี้ด้วย ร้านของอำเภอสันปะตองนะคะ นี่ที่ร้านค้าเมืองจันทร์นะคะนี่เหมือนได้เที่ยวทุกอำเภอของเชียงใหม่เลยนะคะนี่ของดีที่เวียงแหงนะคะ อันนี้ของอำเภอฮอดค่ะเอาล่ะตอนนี้เรามาพักที่พักอำเภอหางดงกันก่อนนะคะ